Do you want to know?
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับรายการเป็นไงมาไง
เป็นไงมาไง
นะคะก็วันนี้อยู่กับโบค่ะ
แล้วก็แอร์ค่ะ
อื ม
ก็ก่อนที่จะเข้าเรื่องเนี่ย มาพูดกันก่อนว่าทำไมรายการมันต้องชื่อว่าเป็นไงมาไง เออ
ใช่ ก็คือมาจากความเผือกส่วนตัวล้วนๆเลยนะ
ถูก เออ
เพราะว่าคือเราอะอยู่สิงคโปร์กันมานานแล้วแล้วก็รู้จักคนไทยหลายคนมากที่อยู่ที่นี่
อืม
แต่คือแบบไม่เคยรู้เลยว่าแบบแบบเป็นไงมาไงเขาถึงได้มาทำงานที่นี่กันแล้วแบบแต่ละคนอะไม่ใช่เบาๆนะจ๊ะปังๆกันทั้งนั้นนะจ๊ะ
อ่าถูกค่ะ เออ
โอ้
ใช
นั่นแหละเราก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเราเอาความเผือกมาใช้เป็นประโยชน์เนาะไปสัมภาษณ์เขาแล้วก็เอามาแชร์ให้ทุกๆคนฟังมันน่าจะดีอืม
่ ใช่ค่ะแล้วก็ก่อนที่เราจะเริ่มทำรายการนี้เนี่ย เราก็ได้มีการทำแบบว่า survey กลุ่มๆนะ เพื่อที่จะดูว่าคนที่เขากำลังหางาน
อืม
หรือคนที่เขากำลังจะแบบว่าโยกย้ายจากประเทศไทยไปประเทศอื่นๆเนี่ย เขาอยากรู้อะไรกันบ้างเออแล้วตอนนี้เราก็เลยได้เลือกทั้งหมด
อืมอืม
สามคำถามเนอะว่า
อืม
อะไรคือสามคำถามที่ปังที่สุดที่ top ที่สุดที่เขาอยากรู้กันค่ะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้เป็น
อืม
expert ใดๆในเรื่องของการหางาน เออแค่อยากจะรู้สึกว่าเอามาแชร์ประสบการณ์ทั้งของเราแล้วก็ของคนอื่นๆ
ถูก อืม เออซึ่งคำถามแรกเลยอันนี้นะคะก็คือว่าทำยังไงถึงหางานได้ช่วงโควิดอ่ะงั้นคำถามเนี้ยเดี๋ยวถามแอร์ก่อนเลยว่าแอร์มึงหางานไงตอนช่วงโควิด
อ่า ก็จริงๆตอนนั้นคือเริ่มหางานมาสักพักแล้วอ่ะก่อนอื่นต้องบอกว่าตอนแรกเราเป็นแอร์
อืม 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 เออ
ที่สิงคโปร์แอร์ไลน์แล้วทีนี้เรารู้สึกว่าเราอยากจะเริ่มเปลี่ยนสายงานพอดีตอนนั้นคือมันยังไม่ช่วงโควิดแท้ๆแต่ว่าเราก็เริ่ม
อืม ไม่แท้คือยังไงวะเดี๋ยวแท้แท้มีแท้กับไม่แท้ด้วยเหรอ
โคเออโควิดเทียมกับโควิดแท้ <laughs> ตอนนั้นอยู่ในช่วงเทียมอยู่ยังยังยังไม่ได้เข้าว่าเออ้แบบโควิดแข็งแกร่งเป็นโควิดแท้
โอ ก็ได้เออ
เอออะณตอนนั้นที่เราทำก็คือเรารู้สึกว่าการทำงานต่างประเทศเนี่ยคือมันไม่เหมือนการทำงานที่ไทยนะที่เราสามารถเอ่อยื่นเรซูเม่ไปได้แล้วทีนี้เขาก็ติดต่อกลับมาแล้วก็รับเราเข้าทำงานเลยแต่ที่นี่เนี่ยคือเหมือนเขามีเป็นโควต้าในเรื่องของพาส
อืม อืม อ๋อคือมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเนาะเออ
อืมใช่คือถึงแม้ว่าทางบริษัทเขาอยากรับเรามากแต่ถ้าเขาไม่มีโควต้าในการออกพาสให้เราเนี่ยก็ก็ทำงานไม่ได้นะจ๊ะเออทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเราเป็นคนไทยเราใช้ความที่เราพูดไทยได้ในประเทศสิงคโปร์เนี่ยเป็นจุดแข็งเราก็เลยเริ่ม
อืม อืม อืม
search ก่อนเลยว่า
อืม
Thai speaking job
อืม
อืมแล้วทีนี้เราก็อ่านลอง list ดูว่าที่เขาเปิดนะตอนนี้มีอะไรบ้างแล้วเรารู้สึกว่าอันไหนเป็นงานที่เราสนใจหรือว่าอันไหนที่เรารู้สึกว่าเออเราทำได้อะ
อืม อืม อืม
เราก็สมัครอันนั้นไปอันนี้คือเรื่องแรกที่เรารู้สึกว่ามันเป็น concern
ตอนนั้นแกแบบ ตอนนั้นแกสมัครทุกงานเลยป่ะคือ
อืม
อย่างอย่างอย่างกูอะ
เอ่อ
กูโปรยเลยนะเว้ยแบบเรซูเม่แบบกู search ปุ๊บมีไทยไทย speaking อันไหนคือกูโปรยหมดอะทางทางที่แบบ
อ่าอ่า อ่าอ่า เอ่อ
กูจะเคยทำมาก่อนหรือเปล่ากูไม่รู้แล้วกูโปรยไปก่อน เออ
จริงๆตอนนั้นก็ทำนะช่วงแรกเลยที่รู้สึกว่า
อืม
ฉันไม่อยากทำงานนี้แล้วฉันอยากออกจากงานเจออะไรได้ชอบไม่ชอบไปก่อนอยากออกจากตรงนี้ไงนึกออกไหมโปรยไปก่อนแต่พอหลังๆแล้วรู้สึกว่าโอเคบางงานถ้าสมมติว่าถ้ามันได้ขึ้นมาจริงๆแล้วเราไม่อยากทำก็อ่ะก็
เออ อืมอืมอืม อืมอืม
จากสิบอาจจะเหลือแปด
เออ
อ่ะก็เลือกนิดนึงอ่ะเออเออแต่ก็ยังรู้สึกว่าก็ยังโปรอยู่อ่ะยังเรียกได้ว่าโปรอยู่เออนะตอนนั้นก็เลยอ่ะข้อแรกก็คือเป็นเรื่องของ
เออเออเออ เออ
Thai speaking ที่เราหาเป็นหลักเรื่องที่สองเรารู้สึกว่าเป็นเรื่องของ
อืม
skill ที่มันอาจจะทำให้เรามีสิทธิ์ในการได้งานเนาะเราก็เลยรู้สึกว่าเราอ่ะดูว่าเราทำงานอะไรมาก่อนหรือว่าเรามีความสนใจด้านไหนเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยเออเราเลยรู้สึกว่าถ้ามันเป็นอันเนี้ยมันสามารถเป็นจุดแข็งของเราได้
อืม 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 อืม
ก็เลยหางานที่ที่บอกว่าจากสิบแล้วแปดอ่ะก็คือไอ้แปดนั่นน่ะคือหาที่มันเริ่มเริ่มเริ่มตรง skill ของเรา
ตอนนั้น skill คืออะไรวะ
จริงๆ คือเคยทำงานเป็นแบบอ่ะแอร์อย่างเงี้ยเป็นแอร์ก็คือในเรื่องของการติดต่อกับอ่าผู้โดยสารการใช้ communication ใช่ไหมแล้วก่อนหน้าการที่เป็นแอร์เราก็เคยเป็น
อืม อืม อืม
เอ อี มาก่อนอันนั้นก็คือเหมือนอ่ะก็เป็นเหมือนติดต่อกับลูกค้ามันก็คือในเรื่องของการแบบว่าอ่าดีลกับคนหรือการแบบว่าการอ่าแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเราก็
อือหือ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าอื
ใช่ใช่ใช่แล้วก็รู้สึกว่าอ่ะถ้าถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของพวกแบบ
มอืม
customer management อะไรอย่างเงี้ยอืมก็คือประมาณนั้น
อืม
แต่แต่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้มีแค่นั้นคือบางอย่างที่เราสนใจแต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราเคยทำมาก่อนเนาะเราก็
อืม อืม
ต้องไปหาความรู้เพิ่มเติมอีก
อ่า
เอออันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาบอกแล้วกันมามามาเจาะลึกกันต่อแต่ว่านี่คืออ่ะบอกคร่าวๆว่าสำหรับเราข้อข้อแรกคือ
อืม
Thai speaking ข้อที่สองคือเรื่องของ skill
skill ที่เรามีแล้วเราคิดว่าเราจะไปเป็นประโยชน์กับหน้าที่
อืม ใช่ใช่
หน้าที่นั้นๆที่เรา apply ไปเนาะอืม
เออ เออแล้วแล้วของมึงเป็นไงบ้างมึงตอนนั้นยังไง
กูเหรอ
หางานในช่วงโควิดเนี่ยเป็นยังไง
ก็คล้ายๆกับมึงก็อย่างที่บอกว่ากูโปรยกูโปรยมากๆที่ไหนเรียกว่าสัมภาษณ์กูก็จะแบบดีดาวกูเห็นเตรียมตัวค่ะ
เออ เออ
แต่คือแบบอย่างขอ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 งโบเองอะคือว่าแบบคือตอนแรกอะโปรยอย่างเดียวโปรยมาเป็นปีแล้วเว้ยไม่มีคนเรียกไปสัมภาษณ์เลยกูโปรยอยู่กูส่งเรซูเม่ทุกอาทิตย์
เออ อืม อืม ทำไมอ่ะ เออ ตอนนั้นไม่แต่งหน้าเปล่ารูปที่ส่งไปอ่ะ
ขอย้ำ เขาไม่ใส่รูปในเรซูเม่อย่า
เออเออเหรอเหรอเหรออ่ะอ่ะอ่ะ
เออ anyway คือแบบโปรยไม่ไม่มีใครแบบเรียกไปสัมภาษณ์เลยเว้ย คือแต่ก็คือแบบโชคดีที่แบบ
อืม
โอเค มันก็ยังมีแบบกลุ่มคนไทยเนาะที่แบบเขาหางานคนแบบไทย
อืมอืม
speaking พอดีอะไรอย่างงี้ ก็จะมีกลุ่มแบบอยู่ในอยู่ใน Facebook อยู
อันนี้คู่แข่งนี่คู่แข่งว่ะ
่ อะไร คู่แข่งอะไรวะ
คู่แข่งอ่ะโปรยเหมือนกันหา Thai speaking เหมือนกัน
เออ ใช่ เออ นั่นแหละ anyway ก็คือเราก็ก็ก็แข่งกันแบบอ้อมๆเนาะสุดท้ายก็ไปกันคนละที่แหละเออ
อืม เออเออเออ อ่าอ่า
ซึ่งก็คือตอนนั้นน่ะก็ก็รู้สึกว่าโชคดีที่ได้ skill ที่เป็นเคยเป็นแอร์มาก่อนแล้วก็
อืม
เออมันแบบการที่เราแบบเจอคนหลายๆแบบแบบ
อืม
เจอแบบผู้โดยเหวี่ยงผู้โดยด่า
อืม
หรือคนแบบประหลาดประหลาดอะไรอย่างงี้มา
อืม
แล้วแบบมันทำให้เราอะ handle pressure ได้ดีแล้วก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีซึ่งแบบตรงเนี้ยเรารู้สึกว่า
อืม
อย่างตัวเราเองอะเราไป present แบบ
โอ้
เอาแบบไปนำเลยเว้ยว่าโอเคสิ่งที่ถึงแม้ว่าฉันน่ะจะไม่มีประสบการณ์เซลล์โดยตรงหรือว่าไม่ได้ทำอะไรงานอย่างนี้โดยตรงมาก่อนเป็นแอร์มาตลอดชีวิตแต่ว่าสิ่งที่ฉันเรียนรู้มาคือหนึ่ง
อืม อ่า
สอง สามนี้และฉันจะเอาไปใช้กับงานนี้ได้แน่นอนหนึ่ง
อืม
สอง สามแบบนี้เอออันเนี้ยคือ
อืม
point สำคัญเลยที่เรารู้สึกว่าเออมันเป็นสิ่งที่แบบ
อืม
มัดใจเขาว่ะเออนี่คิดเอาเองนะคิดเอา
ก็เหมือนขายตัวเองขายตัวเองไง
คิดเอาเองนะเขาไม่เคยบอกว่าทำไมเขาเลือกฉันเข้าทำงานเออนั่นแหละแต่ก็คือแน่นอนเราก็ต้องรู้จักตัวเองแหละว่าแบบเออ
เออเออเออ
skill อะไรที่มันขายได้
อืม
เออต้องรู้จัก present ตัวเองอืม
อ่ะมาถึงคำถามข้อที่สองนะคะ
อืม
ถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกันทุกคนอยากจะรู้ว่าเรียนจบไม่ตรงสายจะหางานยังไงเอ้อ
โอ ยคำถามเนี้ยต้องส่งให้แอร์เลยจ้า
โอเคก็เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรียนจบที่คณะวิทยาศาสตร์สาขาเคมีแต่ทีนี้
อืม <laughs> แต่มาเป็นแอร์จ้า
เออ ไม่ไม่ก่อนอื่นก่อนจะเป็นแอร์ก็ไปงานไปทำงานอย่างอื่นแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นนักวิทยาศาสตร์ใดๆคือเรารู้
เออทำอะไรมา มึงทำอะไรมานะกูลืม
เอ อี ในเอเจนซี่โฆษณาเออก็คือรู้สึกว่า
อ๋อ
ตอนปีสามปีสี่อ่ะมันรู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่ตัวเราแล้วแต่เราก็ขี้เกียจซิ่วเนาะ
อืม
<laughs> คือมันก็เรียนได้แต่แค่ไม่ใช่สิ่งที่ชอบแล้วก็รู้สึกว่าพอแล้วเรียนจบแล้วก็พอแล้วเออก็เลย
อ่าฮะ อืม
อ่ะเริ่มตอนจริงๆเริ่มปีสี่เริ่มมีความรู้สึกว่าชอบเกี่ยวกับเรื่องของโฆษณาเออได้แบบมีโอกาสได้ไปเห็นในการทำงานในเรื่องของการถ่ายโฆษณาอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า
อืม อืม
เฮ้ยฉันชอบฉันอยากไปอยู่เบื้องหลังบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยมีความสนใจแล้วรู้สึกว่าจบงานจะมาลองมาสมัครในเอเจนซี่โฆษณาดูเออแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำได้เนี่ยก็คือการเป็น
อ่าฮะ อืม
เอ อี เนาะทีนี้ก่อนที่เราจะสมัครได้เนี่ยเราก็ต้องไปหาความรู้เนาะเพราะว่าเรามีความรู้แค่แบบเคมีใดๆจะเอาแบบว่าเอ้ยจะไปขายงานโฆษณายังไงวะเออเราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องหาความรู้ตรงนี้เพิ่ม
อืม เออ เออ
เออแล้วสิ่งที่เราหาก็คือเราอะเข้าเว็บไซต์เกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
marketing อะไรเงี้ยเข้าทุกวันเลยเข้าไปอ่านตอนเช้าตื่นมาแบบเออวันนี้เขามีอัปเดตเทรนด์ยังไงโฆษณาตอนนี้อะไรมันแรงหรือว่าเรื่องอะไรที่สามารถเอาเป็นหัวข้อที่จะพูดได้ใช่ไหมเออเราก็เลยรู้สึกว่า
อืม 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 อืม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 แก อืม
เอออันเนี้ยมันคือสิ่งที่เราควรจะต้องหาความรู้เข้าหัวเรื่อยๆถ้าสมมติวันใดวันหนึ่งแบบ เอช อาร์ โทรมาสัมภาษณ์แล้วแบบเออ
ตั้งตัวไม่ทันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
เออตอบเออเออตอบไม่ถูกอะไรเงี้ยเออก็รู้สึกว่าเออไม่ได้ว่ะแล้วก็อ่ะหาความรู้เพิ่มเติมเข้ามาอันนี้เรารู้สึกว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่
เออ
ถ้าคนที่ไม่ได้จบตรงสายมาและไม่เคยทำงานหรือไม่เคยสัมผัสเรื่องนี้มาก่อนเนี่ย
อืม อืม
เราควรจะหาความรู้เข้าหัวเราเยอะๆ
อ่าฮะ
หรืออ่ะนะตอนนั้นที่เรา มาห้า <laughs> กี่ปีวะอ่ะหลายปีมาก่อนแล้วเออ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 หลายปีมาก่อนนะตอนนั้นมันก็ยังไม่มีเป็นแบบว่า
หลายปีแล้วเนาะเรียนจบมานานแล้วเนาะเพื่อนไม่เป็นไรอืม
LinkedIn Learning อะไรอย่างงี้เนาะมันก็ยังไม่มีเป็นแบบว่าคอร์สที่แบบว่าให้มาเอออืมอืมเออเออ
เออยังไม่เกิดอะ online certificate อะไรเงี้ยยังไม่มีเออ
ตอนนั้นเราก็ยังตอนนั้นเราก็เราก็ไม่ได้เป็นลงหา เป็นคอร์สออนไลน์แต่เราใช้ในการที่แบบว่าศึกษาเข้าไปเอง
อืม
search เองเข้าหาเว็บไซต์ที่มันแบบว่าเป็นเฉพาะกลุ่มแต่พอเราอ่าหลังจากที่เราเป็นเข้ามาทำงานอย่างนี้ปุ๊บแล้วเราก็ย้ายมาเป็นแอร์แล้วจากแอร์ที่จะย้ายมาเป็นณตอนนี้ที่เราทำอยู่เนี่ยคือณมันก็โลกมันก็เปลี่ยนไปแล้วเนาะเออมันก็มี
อ่าฮะ อืม อืมตอนนี้มึงทำอะไรอยู่นะ
อ่าตอนนี้กูเป็น Account Specialist ที่ Amazon เราก็รู้สึกว่าเออมันมันมีเทคโนโลยีที่มันเริ่มพัฒนาขึ้นมาแล้ว
เออ อืม
เราก็เข้า LinkedIn Learning หรือเป็นพวก
เออ
Coursera อะไรอย่างเงี้ยเออแบบ
เออใช่มึงเรียนเยอะมากคือวันวันหนึ่งอ่ะจะเห็นแอร์แบบ
เออเออเออ
story มาแล้วโอ้ยอ่านหนังสือไม่ทันนู่นนี่นั่นหรือว่าแบบเพราะว่าเป็นเป็นเป็น mutual friend กันอยู่ใน LinkedIn ด้วยแล้วก็จะแบบ
อ่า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 
อ๋ออีนี่มาอีกแล้ว
อืม
เพิ่ง finish this course แบบ
<laughs>
อะไรเยอะแยะจังวะเออ
เออคือตอนตอนนั้นก็รู้สึกว่าแบบมันก็เออถ้าเราอยากจะเปลี่ยนสายงานเนาะเราก็ควรจะมีความรู้เพิ่มเหมือนที่เหมือนที่เคยบอกตอนแรกแหละถ้าสมมติอยู่ดี
อืม เออซึ่งเห็นด้วยอืม
เอช อาร์ โทรมาแล้วเราแบบตอบไม่ได้หรือว่าไม่มีความรู้ในเรื่องของ อีกสายงานหนึ่งที่เราจะเอามาแบบว่า adapt ใช้ได้เนาะเราก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นอีกทีซึ่งตอนนี้คือมันมันดีมากที่ไม่ต้องไปขวนขวายเยอะขนาดนั้นที่แบบ
อืม
ฉันต้องมานั่ง search เองเข้า Google เพื่อที่จะหาอันนี้ทุกวันนี้คือแบบเขาประเคนมาให้เราแล้วเราก็แค่
เออ อืม
ไปทำณตรงนั้นเองเออแล้วก็รู้สึกว่าอ่ะการที่จะหาทำงานที่ไม่ได้ตรงสายงานก็คือหาอะไรความรู้เพิ่มเติมเข้าให้ให้ตัวเราเนี่ยแหละ
อืม แบบแสดงออกเนอะว่าแบบเฮ้ยเราเราสนใจจริงๆแล้วเราพร้อมจริงๆเรามีการเตรียมตัวแบบแบ่บแบบ
เออ ใช่ ใช
do something about it เออ
เออแล้ว LinkedIn อ่ะคือพอเราจบคอร์สใช่ไหมมันก็คือจะลิงก์เข้ากับโปรไฟล์ของเราแล้วคือถ้าสมมติมี
อืม เออ
เอช อาร์ เขาเข้ามาดูโปรไฟล์เราเขาก็เห็นเนาะว่าเราแบบมีความขวนค่ะขวนขวนขวายอ่ะไม่ใช่ว่าแบบเข้ามาปุ๊บ
อืม
ร้างจ้า
เออใช่
แบบเลื่อนเลื่อนมาปุ๊บสองวิจบแล้ว
เอออืมอืมอืมอันนี้เห็นด้วย
<laughs> เออประมาณนี้ อ่ะมาถึงคำถามข้อสุดท้ายอันนี้ก็คือฮิตไม่แพ้กันเพราะว่าเราโยนเรซูเม่ออกไปแล้ว
อืม อืม
แต่ที่สำคัญกว่าคือจะทำยังไงให้เขาเรียกเราสัมภาษณ์เอออันนี้เดี๋ยวมาถามโบกันมาดีกว่าว่าประสบการณ์ของโบคือเป็นยังไงทำไมเขาถึงเรียกโบสัมภาษณ์อืม
จริง ก่อนจะโปรยรีซูเม่เนี่ยไม่ได้โปรยแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะจ๊ะคือว่าก็ต้องมีเวลาดูว่าแบบโอเคบริษัทเนี้ยตำแหน่งเนี้ยที่เราอยากไปเข้าทำงานเนี่ย
อืม อืม
แบบ job description ที่เราใส่ไว้ในหน้า LinkedIn อ่ะเขาต้องการ skill แบบไหน
อืม
แล้วในเนื้อหาในเรซูเม่เราอ่ะเราก็จะชูจุดนั้นขึ้นมาใน base จากสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว เออคือแบบเราก็จะแบบเหมือนแบบ
อืม
personalize ไปอ่ะ คือเหมือนแบบ customize ไปตามแต่ละ
อืมอืม
job ที่เราสมัคร
อืมอืม
อันนี้คือหนึ่ง
อืม
และแต่ว่าการโปรยอย่างเดียวอ่ะมันไม่ มันไม่สามารถแบบให้คนเรียกไปสัมภาษณ์ได้มากขนาดนั้น อันนี้คือสิ่งที่
อ่าอ่า
มึงกูเรียนรู้หลังจากหนึ่งปีจากโปรยเรซูเม่เป็นแอร์มา
อ่า อ่าอ่า
กูโปรยมาตั้งแต่ สองพันสิบแปดยันสองพันสิบเก้าไม่มีใครเรียกกูไปสัมภาษณ์
เออเออ เออ
อ๋อไม่มีคนเรียกสัมภาษณ์คนหนึ่งแต่ว่า anyway ก็คือไม่ได้งาน
หนึ่งคนจ้า
เออคือแบบหนึ่งคนน่ะ
เออ เออ
เออแล้วคือส่งเรซูเม่ทุกอาทิตย์นะเว้ยแต่คือมีคนเรียกไปสัมภาษณ์แค่หนึ่งเจ้าคือแบบ
อืมอืม อืม ตอนนั้นรู้สึกไงดีใจไหม
ดีใจมากมึงแล้วเขาสัมภาษณ์กูเข้ากูเข้าไปรอบสามนะเว้ย
เออเออ
มึงแต่สุดท้ายไม่ได้
อ่ะเขาบอกทำไม
เขาบอกว่า you're too soft
นี่นี่สอบแล้วเหรอ
เออ
ไหนไหน
นี่นี่เป็นเวอร์ชันที่แบบ
สอบแล้วเหรอ
ไม่นี่เป็นเวอร์ชันที่แบบโดน feedback มาแล้วไงมึงก็เลยแบบโอเคเริ่ม
อ่าอ่า
find out ลองไปแบบมีพอดีได้แบบรู้จักเพื่อนอะเนาะที่แบบเป็นแบบเด็ก เอ็ม บี เอ หรืออะไรอย่างงี้ก็เลยอยากรู้ว่าแบบเฮ้ยแล้วเด็ก เอ็ม บี เอ เขาหางานยังไงกันเว้ยเออแล้วก็เลย
ขอขำนิด
อะไรวะเออนั่นแหละเราก็เลยแบบได้ trick มานะจ๊ะว่าโอเคคือแบบพวกแบบ
อ่า อ่า
U ดังๆ เอ็ม บี เอ ดังๆเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยเออเขาอะไม่ได้ทำแค่ส่งเรซูเม่อย่างเดียว
อ่าอ่าอ่า อืม
สิ่งที่เขาทำคือ networking ซึ่ง networking เนี่ยเขาทำผ่าน
อืม
LinkedIn ซึ่งแบบอ้าวมีอยู่แล้วทำไมเราเราใช้มันไม่ถูกมาตลอดเลยเว้ยคือเราแค่แบบโอเคอัพโหลดโปรไฟล์ตัวเองลงไปใช่ปะแล้วก็ search หางานแค่นั้นแต่คือเราอะต้องแบบหน้าด้านเข้าไปหาคนอื่นด้วยเว้ยนี่คือสิ่งที่เรียนรู้และสิ่งที่ทำให้ได้โดนเรียกไปสัมภาษณ์ในหลายๆที่ที่ผ่านมา
อืม เออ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  อ่า อืม อืม อ่าอ่า อืมแล้วลองทำยังไงในการที่จะแบบว่าบอกว่า
อืม
ด้านหน้าด้านเข้าไปเนี่ยมึงทำยังไง
เออกู search ก่อนเลย สมมติว่า
อ่า
เออสมมตินะ อ่ะสมมติกูอยากเข้าทำงานบริษัทเมอร์กูก็ search ก่อน Amazon
อืมอืม อ่าอ่า อืม
สิงคโปร์
อ่า
อ่ะ เสร็จปุ๊บ แล้วกูก็จะดูแล้วว่า เออตรงเนี้ยแบบมีมีคนที่กูรู้จักไหม
อืมอืมอืม
กูก็จะฟิลเตอร์แล้วมึงว่าแบบโอเคอย่างอย่างน้อยนะฟิลเตอร์คนที่เคยอยู่บริษัทเก่ากู
อ่า
อ่ะ หรือคนที่เรียนมหาลัยเดียวกันมา อะไรอย่างเงี้ยเออแบบอย่างน้อยให้มันมี
อืมอ่าอ่าอ่า
common background บางอย่างมึงเวลาที่แบบเราเข้าไปหาเขาก็จะได้แบบเธอเราเรียนที่เดียวกันมาแล้วแบบเราเห็น
อ่าอ่า อ่า
your profile แล้วแบบ inspiring มากๆเลยแบบ
อ่า
would you be able to share your experience with me อะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ
เออ การแสดงหนึ่ง
ไม่อยากรู้ด้วยจริงๆไงจริงใจคืออยากรู้จริงๆว่าแบบเฮ้ยเพราะว่า
อ่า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 เออเออเออ เออ
เวลาดูมึงถ้าแบบมึงเห็นคนที่มี background เหมือนมึงแล้วเขาไปจุดที่มึงอยากไปได้แล้วอ่ะมึงจะรู้สึกแบบเฮ้ยเขาทำไงวะรู้สึกแบบเอออยากคุยกับเขาว่าเขาทำยังไงจริงๆ
อืม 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 อ่าอ่า อืม เออ
คืออันเนี้ยคือหนึ่งแต่คือด้วยความที่ reach out ไปอย่างเงี้ยคือตอนแรกก็แบบมึงกูไม่รู้ว่าเขาจะตอบกูไหมมึงคือแบบไอ้เหี้ยเขาจะคิดว่ามึงกูเป็นใครอะไรก็ไม่รู้เออแต่คือ
อืม เราเป็นใคร เออ
ตอนนั้นคือคิดว่าไม่มีอะไรจะเสียคือ
อืมอืม
ก็ได้ไงถ้าเกิดฟลุกก็อาจจะเออเขาอาจจะแบบเอออย่างน้อยก็ได้ trick อะไรจากเขาอะไรอย่างเงี้ยคือมากที่สุดก็คือเขาแค่ไม่ตอบกลับซึ่งเราก็ไม่เสียอะไร
อ่าอ่าอ่า อืม จริง
เออก็เลยแบบโอเค
เออ
ก็เลยทักไปหาหลายๆคนแล้วก็เฮ้ย
อืม
surprisingly มีคนตอบกลับมาเยอะมากคือแบบเหมือนแบบโอเคแบบคนที่เขาเห็นว่าเรามี
อืมอืมอืม
background เดียวกันน่ะเออเขาก็แบบอยากจะช่วยไงเออแล้วทีนี้มันก็คือพอเขาเป็นคนในบริษัทนั้นเขาก็จะสามารถเผื่อเขารู้จักแบบ
อ่าอ่า อืม อ่าอ่า
hiring manager ของเราหรือเขารู้จักกับ
อ่าเออเออเออ
เอช อาร์ เขาก็จะสามารถช่วย push ช่วยแบบสะกิดสะกิดให้ได้อะไรอย่างนี้
อ่าอืมอืม
เออมันก็เหมือนเป็นแบบเป็นแบบ screening เหมือนเราสัมภาษณ์กับเขาอะแหละแต่คือเขาอาจจะเป็นคนที่แบบนอกทีมหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออนั่นแหละก็คืออันเนี้ยคือหนึ่งเราก็อยากจะแบบเออจะแนะนำถ้าแบบอยากใครอยากจะทำอะคือลองลองหาคนที่แบบตำแหน่งสูงๆไว้ก่อนแบบ
อ่า อ่า
เออเพราะว่าคนพวกนั้นอะจะมี power ในการเอ่อ Push เอ่อเรซูเม่ของเรามากกว่าเพราะว่าแบบนึกออกไหมแบบเราส่งเรซูเม่ไปทุกวันมันก็ต้องมีคนที่ทำแบบเรา
อืมอ่าอ่า อืมอืม ถูกถูก
เออดังนั้นแล้วเราจะทำยังไงให้เราโดดเด่นคือแบบ
อืมอืม
เออดังนั้นเราก็อาจจะต้องมีแบบพลังข้างในมาช่วยเราบ้างให้แบบช่วย push
อ่า
เอออันนี้คือหนึ่งแต่คือที่สำคัญเลยคือเราว่า ทุกคนอะต้องมีแบบ วินัยในตัวเองอะคือว่าแบบโอเคทุกเดือนหรือว่าอย่างอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งเนี้ยเราต้องมานั่งดูแล้วเว้ยว่าแบบโอเคเรามีงานอะไรมาใหม่ไหมที่เรายังไม่ได้สมัครหรือว่าโอเคเราต้องทำเออเราตั้งตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่าเฮ้ยเราจะทักหน้าด้านทักไปหาคนอย่างน้อยห้าคน
เออ อืมอืม อ่า อืม อ่า
อาทิตย์ละครั้งหรือเดือนละครั้งก็ได้
เออเออ เออเอออ่ะแล้วตอนที่เราทักไปหาเขาเนี่ย
เออ
เราต้องขายตัวเองก่อนด้วยไหมว่าแบบ
ขายคืออย่างแรกคือขายต้องขายแบบขายมีขายแบบ
อืม
direct กับ indirect
อ่า
เอ่อ indirect ทางอ้อมตรงเนี้ยคือแบบโปรไฟล์เอ่อโปรไฟล์
อืมอืม
LinkedIn เราเนี่ยมันต้องปังก่อน
อ่าถูก อืม
คือโอเคมี certificate ไอที่แบบพี่อย่างที่อย่างที่มึงไปเรียน LinkedIn Learning อะไรอย่างงี้มา
อืมอืม อืมอืม
มันจะมี certificate ใช่ปะเออให้มันขึ้นเยอะแต่ว่าเราต้องเรียนจริงๆด้วยนะ
อ่า
เออ นั่นแหละ anyway ก็คือเรียนให้รู้ว่าคือเราแบบมีความใฝ่รู้นะเออ
<laughs> เออ อืม
แล้วก็แบบแน่นอนสิ่งที่อยู่ในเรซูเม่เราอะเราก็เอามาใส่ในโปรไฟล์
อ่า
LinkedIn เว้ยว่าประสบการณ์คืออะไร
อืม
achievement คืออะไรทำอะไรมาก่อนนู่นนี่นั่น
อืม อ่าอ่า
เออ อันนี้คือ indirect แต่ว่าที่เอ่อคำถามคืออะไรวะ
อืม อ๋อ อะไรพูดจนลืมคำถาม
<laughs> มึงอะ
ถาม <laughs> ถามว่าตอนที่เรา reach out ไปหาเขาเนี่ยเราต้องขายตัวเองไหมเออขายยังไง
อ๋อขายตัวเองยังไงโอเคเมื่อกี้ขาย indirectly โอเค
เออ
ขาย direct เลยเนี่ยก็คือ message ที่ทักไปหาเขาแบบขายก่อนก็คือในในนั้นอะต้องมีข้อดีของตัวเองด้วยอย่างน้อยต้องมี position ที่เราทำอยู่
อืม อืมอืม อืม อืมอืม
แล้วก็ achievement ล่าสุดหรือแบบอะไรก็ได้อะเออ
อ่า อืมอืม
อย่างแบบของเราตอนนี้คือแบบเราดูเป็นเราเป็น team lead อยู่ดูทีมอยู่สิบห้าคนแค่นี้แหละเราก็บอกว่าเออแบบแบบฉันอยากจะเรียนรู้จากคุณมากๆเลยค่ะคือไม่จำเป็นต้องเป็นคนไทยก็ได้เออคือแบบเออชาติอื่นฝรั่งฝรั่งหรือ
อืม อ่า อืมอืม
ชาติเอเชียด้วยกันอะไรเงี้ยเขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเราอืม
อืม อ่า เออ
แล้วคือกูคิดงี้เว้ยกูคิดว่ามึงแบบกูด้าด้านทักไปอะ
อืม อืม
ต่อให้กูไม่ได้งานเขา push ให้กูไม่ได้อย่างน้อยกูก็ได้
อ่า เออ
connection วะ
อ่าถูกเออ
กูก็ได้รู้ว่าเฮ้ยคนที่เขาเข้าไปทำงานที่บริษัทนี้ได้เขาทำอะไรมาก่อนเขาทำยังไงแบบ
อืม อ่าใช่อืม
trick หรือว่าณตอนนี้กูก็ถามเขาแหละว่าแบบเออทำงานที่นี่เป็นยังไงรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยอย่างน้อยก็ได้ความรู้เพิ่มเติมมันไม่มี
อืม อืมอืม
มันไม่มันไม่เสียหายอะไรเลยอยู่แล้วอะอืม
อืมอืมจริง สิ่งที่กูเคยเจอก็คือว่ามีคนทักมาเหมือนกันแล้วเขาก็ถามว่า
อืม เออ
culture ของที่นี่เป็นยังไงอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันเพราะว่าบางที
เออ
อ่ะเราสนใจตัวงานเราสนใจบริษัทแต่พอจริงๆแล้ว culture ที่เขาอ่ะลองแชร์เราแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ถูกมันไม่ใช่เออเราเข้าไปสุดท้ายมันก็ไม่
เออ มันไม่เหมาะกับตัวเราเออ
work อยู่ดีเราก็ต้องหาที่ใหม่อะไรเงี้ยเออเราว่ามันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มันสามารถเอ่อช่วยเป็นการตัดสินใจของเราว่าเราอยากจะเข้าไปทำงานที่นี่จริงๆไหมอะไรเงี้ยอืม
อืม อืม ใช่ อืม เออ
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับสามคำถามที่มีคนถามเข้ามามากที่สุดก็หวังว่าประสบการณ์ที่เราแชร์กันไปเมื่อกี้เนาะจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนที่กำลังหางานในช่วงนี้หรือว่ามีความสนใจที่จะเปลี่ยนสายงานในช่วงโควิดนะคะ
อืมแต่ว่าอย่าลืมนะทุกคนพวกเราเนี่ยสองคนเนี่ยไม่ใช่ expert ใดๆนะคะ
ค่ะ
เออแค่มาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวให้ทุกคนฟังเท่านั้นเองอืม
เออ ใช่ ค่ะแล้วก็เอ่อ
อืม
อี พี หน้านะคะ
อืม
เรา จะพาเพื่อนๆของเรามาพูดคุยมาแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์กันบ้าง เพราะว่าบางทีอาจจะเป็นคนละสายงานกับเราก็อาจจะมีประโยชน์กับ
ใช่
อ่ะเพื่อนๆในวงกว้างมากกว่านี้เนาะแล้วก็
เออ อืม
บางทีอาจอาจจะเบื่อหน้าเราสองคนกันไปเนาะ <laughs> มาพูดอะไรกันอยู่สองคนเนี่ยเออเราเรามาลองฟัง
เออ ใช่ อืม
ประสบการณ์จากคนอื่นกันดูบ้างเนาะอืม
อืมพูดง่ายๆก็คืออยากเผือกเนี่ยแหละนะเออเดี๋ยวไปชวนคนมาเผือกให้ฟัง
ใช่ใช่เออก็ค่ะ ใช่ค่ะ
เออนะจ๊ะก็วันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ดูเนอะแล้วรู้สึกว่าชื่นชอบเอ่อคอนเทนต์ของเรานะคะฝากกด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้โบกับแอร์ด้วยเนาะอืม
ใช่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะเพื่อที่ว่า อี พี หน้าที่เราลงคลิปปุ๊บทุกคนจะได้กันดูกันเลยแล้วก็ไม่พลาดคลิปต่อไปกันค่ะ
โอเคค่ะถ้างั้นวันนี้ขอบคุณมากทุกคน
ค่ะ
บ๊ายบาย
Do you want to know?